สถานการณ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้ก็คงจะเป็นสถานการณ์ของการเปิดประเทศ ซึ่ง แน่นอนว่าทุกกลุ่มอยากให้มีการเปิดประเทศ แล้วก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นในช่วงปลายปี หรือว่าถ้าไม่ฟื้นอย่างน้อยก็ค่อยๆ กระเตื้องขึ้นมานะครับ จริงๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หลายองค์กรธุรกิจค่อยๆ มีการวางแผนกันแล้วว่าปีหน้านะครับจะมีการลงทุนหรือไม่อย่างไรนะครับจะเลิกจ้างใครจะไม่จ้างใครต่อนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงสิ้นปีที่ใครทำงานอยู่ก็ควรจะทำตัวให้ดีๆเพราะว่าไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีงานทำกันหรือเปล่าเป็นช่วงที่จะต้องเริ่มประเมินอะไรต่างๆกันแล้วนะครับเข้าใจว่าหลายองค์กรก็เริ่มมีการรีวิวแผนการต่างๆไปแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ใหม่ที่กลายเป็นประเด็นก็คือว่าความพยายามของรัฐบาลในการเปิดประเทศนั้นแน่นอนว่าหลายกลุ่มอยากให้มีการเปิดนะครับแต่ว่ากลุ่มที่ไม่อยากให้มีการเปิดก็คือกลุ่มหมอนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มรัฐบาลเองนั้นก็ยังมีมุมมองที่เห็นว่าการเปิดนั้นไม่ค่อยมีความจำเป็นไม่ต้องเร่งเท่าไหร่ตรงกันข้ามกับความต้องการของประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนกลางคืนนักดนตรีหรือกลุ่มอื่นๆที่ อยากจะเห็นการเปิดโดยเร็วอยากจะเห็นมีการเร่งเยียวยาโดยเร็วนะครับปัญหาตอนนี้คือปัจจัยใหม่ซึ่งอาจจะทำให้การเปิดประเทศล่าช้าแล้วก็ ไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนก็ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือการที่มีการค้นพบโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งในที่สุดนั้นในคืนวัน ศุกร์ที่ผ่านมารวมทั้งในตลอดวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นองค์การอนามัยโลกได้มีการแถลงรวมทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ซึ่งตอนนี้ได้ชื่อแล้วว่าโอไมครอนนั้นเป็นสายพันธุ์ที่น่า กังวลที่สุดนะครับนี่เป็นการประกาศขององค์การอนามัยโลกที่ถือว่ามีนัยยะสำคัญนะครับเพราะว่าในรอบหกเดือนที่ผ่านมานั้นไม่มีคำประกาศในลักษณะนี้ขององค์การอนามัยโลกมาก่อนว่า เรากำลังเผชิญโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ถือว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่เข้าขั้นน่ากังวลนะครับแล้วการประกาศครั้งนี้เป็นการประกาศซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางการประชุมอย่างฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็สะท้อนถึงความกังวลขององค์การอนามัยโลกได้เป็นอย่างดีนะครับหนึ่งในบุคลากรขององค์การอนามัยโลกที่ออกมาแถลงเรื่องนี้คือดรมาเรียฟอนเคอร์โคฟนะครับซึ่งออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ต่างๆนั้นโอไมครอนถือว่า ต้องกังวลต้องจับตามองและทันทีที่มีการประกาศขององค์การอนามัยโลกนั้นสถานการณ์ทั้งหมดในโลกก็เข้าสู่ภาวะ วิกฤตทันทีนะ
This variant has a large number of
ครับโชคดีที่ประเทศไทยนั้น
and some of these mutations have similar characteristics.
ตลาดหุ้นปิดไป เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยุโรปนั้น
Right now, there are many studies
ผลกระทบของการค้นพบสายพันธุ์ใหม่และคำประกาศขององค์การอนามัยโลกนั้นทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ดิ่งเหวยิ่งกว่านรกนะครับวันเดียวลบไปถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามากนะครับปกติในตลาดหุ้นวันไหนลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสัญญาณไม่ดีแล้วนะครับดาวโจนส์ทันทีที่มีการพูดเรื่องสายพันธุ์ใหม่และมีการประกาศขององค์การอนามัยโลกนั้นลบไปวันเดียว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อดาวโจนส์ลดไปนั้นวันจันทร์หรือวันอังคารที่ผ่านมานั้นตลาดหุ้นตลาดอื่นๆก็คงจะลดตามกันไปด้วยดังนั้นปฏิกิริยาภาคธุรกิจเห็นชัดเจนแล้วว่าประเมินว่าสายพันธุ์นี้น่ากังวลจริงๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อคำนึงว่าหลังจากสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมีการประกาศแบบนี้ไปในเดือนพฤษภามิถุนาองค์การอนามัยโลกไม่เคยประกาศแบบนี้อีกเลยนะครับสถานการณ์ของสถานไวรัสโควิดโอไมครอนตอนนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าได้กลายเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นในรอบ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานั้นเร่งออกมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมการระบาดอย่างเข้มข้นนะครับณเวลานี้มีประเทศต่างๆในโลกแล้วอย่างน้อย สิบห้าถึงสิบหก ประเทศที่ห้ามการเดินทางของคนจากประเทศในแอฟริกาใต้นะครับในบรรดา สิบห้า สิบหก ประเทศนี้ซึ่งตัวเลขจะเคลื่อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับจำนวนประเทศของแอฟริกาใต้ที่เขาห้ามเดินทางเข้าเนี่ยไม่เท่ากันบางประเทศห้ามเจ็ดบางประเทศห้ามแปดนะครับกรณีของการห้ามเดินทางน่าสนใจว่า สหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกานั้นดูเหมือนจะเป็นภูมิภาคที่ กระตือรือร้นนะครับหรือว่า active หรือว่าตื่นตัวในการควบคุมการเดินทางจาก แอฟริกาใต้จำนวน หกถึงเจ็ด ประเทศมากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้แสดงความเป็นผู้นำออกมาอีกครั้งหนึ่งครับโจไบเดนตอนนี้เรตติ้งในหมู่คนไทยไม่ดีโดยเฉพาะกองหนุนรัฐบาลโกรธที่พลเอกประยุทธ์นั้นไม่ถูกโจไบเดนเชิญไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำประชาธิปไตยทั้งที่ก่อนหน้านี้กรีดการ์ดกันนะครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์มีรูปจับมือกับโจไบเดนตอนนั้นโจไบเดนแทบจะเป็นเทวดาของรัฐบาลหรือกองหนุนรัฐบาลยิ่งไปกว่านั้นพอมีรองผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ เข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบนะครับแฟนคลับพลเอกประยุทธ์ปั่นกันใหญ่ว่า ซี ไอ เอ มาพบประยุทธ์เพื่อขอประยุทธ์ช่วยเหลือนะครับซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ซี ไอ เอ บางคนบอกว่าใหญ่กว่ารัฐบาลอเมริกาด้วยซ้ำไปดังนั้นถ้า ซี ไอ เอ ถึงต้องให้ขั้นต้องให้พลเอกประยุทธ์ช่วยเหลือนั้นมันเวอร์เกินไปหน่อยสำหรับกองเชียร์หรือแม้กระทั่งการที่ อุปทูตสหรัฐนะครับมา บริจาคโมเดอร์นาให้กับประเทศไทยนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่คนไทยดีใจกันนะครับแต่พอมีเรื่องห้าม พลเอกประยุทธ์ไม่ให้พลเอกประยุทธ์ไปร่วมประชุมด้วยนั้นคนไทยก็โกรธโจไบเดนแต่ว่าในแง่การเมืองระหว่างประเทศนะครับถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โจไบเดนแสดงความเป็นผู้นำในการสกัดการการระบาดของโควิดนะครับเพราะว่า เมื่อมีการประกาศขององค์การอนามัยโลกมานั้นทาง สาธารณสุขของสหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะแอนโทนีฟาวซีซึ่งถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ในการสู้ศึกโควิดนั้นบอกว่าสถานการณ์อเมริกายังไม่ต้องกังวลเพราะว่ายังไม่พบการระบาดลักษณะนี้ในสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์แต่ว่าไบเดนทันทีที่มีคำประกาศขององค์การอนามัยโลกไบเดนใช้เวลาไม่นานแถลงออกมาเลยว่าสหรัฐจะจำกัดการเดินทางจากแอฟริกาใต้และประเทศอื่นๆในเจ็ด อีกเจ็ดประเทศนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์นี่เป็นคำประกาศซึ่งสวนทางกับคำแถลงของแม่ทัพใหญ่ด้านสู้ศึกโควิดของสหรัฐอย่างแอนโทนีฟาวซีนะครับที่บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรต้องกังวลแต่ไบเดนถือว่าเป็นผู้นำซึ่ง เข้าใจความรู้สึกของประชาชนเข้าใจความจำเป็นในการบริหารและเข้าใจว่าเมื่อโลกเกิดปัญหาแบบนี้จำเป็นจะต้องมีมาตรการเร่งด่วนอย่างน้อยก็คือการส่งสัญญาณว่าปัญหานี้จำเป็นจะต้องมีการ take action อย่างฉับพลันอย่างรวดเร็วนะครับนี่คือคุณลักษณะของคนเป็นผู้นำที่ดีที่จำเป็นจะต้องมีความฉับไวนะครับประเทศไทยเองนั้นในช่วงวันแรกที่ องค์การอนามัยโลกออกมาแถลงเรื่องนี้นั้นก็ถูกวิจารณ์ว่าปฏิกิริยาของรัฐบาลเป็นไปอย่างล่าช้านะครับแต่ว่าในสุดแล้วนั้นก็มีการสื่อสารจากฝั่งรัฐบาลแล้วว่าคงจะมีคำประกาศห้ามการเดินทางของคนจากประเทศแอฟริกาใต้จำนวนหนึ่งเข้าไทยด้วยเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าคนจากแอฟริกาใต้นั้นยังไม่ติดอยู่ในบัญชีรายชื่อที่จะต้องเข้าไทยโดยไม่มีการกักตัวนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงคือจากแอฟริกาใต้เข้าไทยต้องมีการกักตัวนะครับในแง่ความจำเป็นทางสาธารณสุขอาจจะไม่มีแต่ในแง่ความจำเป็นทางการเมืองก็ถือว่ารัฐบาลกังวลกับความ หรือการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนว่ารัฐบาลมีมาตรการต่างๆในการสกัดการระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่อย่างล่าช้าในที่สุดก็เลยมีการประกาศออกมานะครับน่าสนใจนะครับว่าท่าทีของไบเดนเรื่องนี้จะเป็นตัวพลิกเกมสถานการณ์การสู้ศึกโควิดของโลกหรือไม่เพราะว่านอกจากไบเดนจะออกมาประกาศว่าสหรัฐจะห้ามคนจากประเทศแอฟริกา เจ็ดประเทศเป็นอย่างน้อยเข้าประเทศตั้งแต่วันจันทร์ซึ่งแอฟริกาใต้เขาก็ออกมาตอบโต้นะครับว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับการระบาดมีจริงแต่มันไม่ถึงขั้นต้องห้ามแอฟริกาใต้ทั้งหมดเข้าอเมริกาหรือสหภาพยุโรปนั้นไบเดนออกมาเปิดประเด็นใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับคนไทยที่เกลียดไบเดนเพราะไม่เชิญพลเอกประยุทธ์นั้นอยากจะให้ฟังให้ดีนะครับจริงๆก่อนหน้านี้นะครับต้องยอมรับว่าไบเดนหรือสหรัฐอเมริกานั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลกอีกครั้งจากความสำเร็จของวัคซีนไฟเซอร์หรือแม้กระทั่งโมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งจากการผลิตยาสู้โควิดไม่ใช่แค่วัคซีนนะครับของเมอร์กนะครับหรือของตัวอื่นๆอีกสองตัวซึ่งก็มีบริษัทอเมริกาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นดังนั้นสถานการณ์การระบาดของโควิดนั้นกลายเป็นการทำให้อเมริกาได้แสดงถึงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้านการแพทย์หรือเทคโนโลยีด้านชีวภาพหรือเทคโนโลยีด้านสาธารณสุขต่างๆหรือแม้กระทั่งการควบคุมการระบาดนะครับและบทบาทของไบเดนน่าสนใจเพราะว่าไบเดนเป็นผู้นำคนแรกที่บอกว่าประเทศต่างๆควรจะบริจาควัคซีนให้กับประเทศที่ยากจนรายได้น้อยนะครับไบเดนเป็นคนแรกของอเมริกาที่ประกาศว่าจะบริจาคไฟเซอร์จำนวนหนึ่งร้อยล้านโดสแล้วหลังจากนั้นไบเดนเป็นตัวเปลี่ยนเกมของเรื่องนี้อังกฤษหันมาบริจาคฝรั่งเศสออกมาบริจาคและทำให้วัคซีนไหลทะลักเข้าสู่ประเทศที่ยากจนตอนนี้นะครับท่ามกลางการค้นพบโควิดสายพันธุ์ใหม่ไบเดนออกมาประกาศอีกเรื่องหนึ่งว่าสิ่งที่โลกควรจะทำต่อจากนี้ไปคือควรจะมีการยกเลิกสิทธิบัตรของวัคซีนโควิดนะครับควรจะมีการยกเลิกสิทธิบัตรของวัคซีนโควิดไปเลยเพื่อเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆนั้นสู้ศึกกับไวรัสโอมิครอนได้อย่างเต็มที่นี่คือท่าทีใหม่ของไบเดนซึ่งต้องดูต่อไปว่าหลังจากบุกเบิกบริจาควัคซีนฟรีให้ประเทศต่างๆทั่วโลกหนึ่งร้อยล้านโดสเท่านั้นข้อเสนอของไบเดนว่าโลกควรจะระงับการมีสิทธิบัตรของวัคซีนโควิดหลังจากการค้นพบสายพันธุ์ใหม่คือโอไมครอนนั้นจะได้รับการขานรับหรือไม่นะครับถ้าได้รับการขานรับแปลว่าโอกาสที่ประเทศซึ่งอาจจะไม่มีเงินมากนักนั้นจะเข้าถึง วัคซีนราคาแพงนะครับหรือว่ายาสู้โควิดราคาแพงนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปหมายความว่าประเทศที่รายได้ไม่มากนักมีโอกาสจะได้ไฟเซอร์ในราคาถูกยิ่งกว่ามาตรการซึ่งสหรัฐทำในช่วงที่ผ่านมานะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่ ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับท่าทีของรัฐบาลไทยนอกจากการ ประกาศว่าจะมีการระงับไม่ให้คนจากแอฟริกาใต้เดินทางเข้าเข้าประเทศไทยนั้นท่าทีในด้านอื่นๆถือว่าเป็นท่าทีที่ยังไม่แสดงความกระตือรือร้นมากพอนะครับไม่ว่าจะเป็นคำแถลงของทางสาธารณสุขเองที่ออกมาประกาศแบบสวนทางกับองค์การอนามัยโลกว่าดูแล้วสายพันธุ์ใหม่นี้นั้นไม่ได้น่ากังวลเท่ากับเดลต้าแต่อย่างใดนะครับหรือแม้กระทั่งการพูดจาทำนองว่าเรื่องนี้คนไทยไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะว่ายังไม่พบในประเทศไทยข้อมูลจากสนามจริงยังมีน้อยนะครับอันนี้เป็นมุมมองซึ่งค่อนข้างประหลาดนะครับประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีความสามารถในการผลิตวัคซีนนะครับต้องรอบริจาควัคซีนจากประเทศอื่นนั้นบอกกับคนไทยว่าการระบาดของสายพันธุ์ใหม่ไม่น่ากังวลเพราะมันยังไม่เจอในไทยขณะที่สหรัฐอเมริกายังไม่เจอในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันแต่ผู้นำเขาประกาศแล้วว่าจะมีการคุมเข้มจะมีการทำให้คนของเขานั้นหรือคนทั้งโลกนั้นเข้าถึงยาหรือวัคซีนต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับความ จะเรียกว่าเฉื่อยชาจะเรียกว่าการพยายามทำให้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรนั้นก็ยังคงเป็นบุคลิกลักษณะของรัฐบาลไทยหรือว่าประเทศไทยในยุคนี้ต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของการระบาดซึ่งก็น่าจะเป็นสถานการณ์ใหม่แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันโลกทั้งโลกรวมทั้งกดดันรัฐบาลไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการการเปิดประเทศเองหรือว่ามาตรการสาธารณสุขหรือมาตรการป้องกันการระบาดต่างๆนะครับต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าในคำแถลงขององค์การอนามัยโลกหลังจากการประชุมรอบพิเศษกับผู้เชี่ยวชาญซึ่งคราวนี้เป็นการประชุมแบบวงปิดนั้นองค์การอนามัยโลกได้แถลงอย่างชัดเจนนะครับว่าโอไมครอนนั้นเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนเกมของสถานการณ์การระบาดนะครับใช้คำที่ค่อนข้างดุเดือดว่าจะทำให้การระบาดมาถึงจุดเปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่เคยได้ยินองค์การอนามัยโลกพูดอย่างนี้มาก่อนนะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่ต้องจับตามองกัน ต่อไปนะครับ